สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็มาพบกันกับ Git อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เป็น อี พี สอง แล้วก็ อี พี สุดท้ายแล้วของการสอน Git เนาะก็วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง Remote Git แล้วก็มี Extra นิดนึงก็คือเป็นการสอนเกี่ยวกับการเอา Git เนี่ยมาโยงกับ Unity ด้วยเนาะดังนั้นก็มาเข้าเนื้อหากันเลย Remote Git เนี่ยคือมันก็คือเป็น Git ของเรานี่แหละ แต่ว่ามันจะเป็นการอัปโหลดโปรเจกต์ของเราเนี่ยขึ้นไปบนคลาวด์ อ่ะเพื่อเป็นการที่เราจะ backup ข้อมูลขึ้นไปบนคลาวด์ด้วยอ่ะเผื่อแบบอยู่ดีวันหนึ่งคอมเราพังขึ้นมาแบบพวกข้อมูลต่างๆที่มันก็จะไม่หายเนาะแล้วก็เป็นการที่เราอัพพวก ข้อมูลต่างๆขึ้นไปเพื่อให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาเป็นคนช่วยช่วยทำงานหรือว่าช่วยแบบ contribute ให้กับโปรเจกต์ได้เนาะ ประมาณนี้ ดังนั้นคือเรามาลองกันเรามาลองสร้าง Remote Git กัน แล้วก็ด้วยความที่ว่าวันนี้เราจะมาโยง Unity เข้ากับ Git ด้วยเนี่ย เราก็จะเริ่มสร้างโปรเจกต์ Unity กันก่อนเนาะซึ่งในหน้าที่นี้ที่เราสร้างไว้ละโปรเจกต์หนึ่งชื่อว่า test test project ตรงนี้เนาะอ่ะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็มีโปรเจกต์เรียบร้อยอ่ะ ทีนี้เรามาสร้าง Git ลงไปในโปรเจกต์ตรงนี้กัน ขั้นแรกอ่ะสิ่งที่เราต้องมาดูก่อนก็คือเรามาดูชื่อโฟลเดอร์โปรเจกต์ของเรา ซึ่งในหน้าที่นี้มันชื่อว่า test project เนาะให้เราตั้งชื่อเหมือนกัน อ่ะเราก็ตั้งชื่อไป test project ทีนี้ไอ้ตัว initialize in เนี่ย คือให้เราเลือกโฟลเดอร์บนของ test project ตรงนี้ ซึ่งเราดูได้จากอ่ะเรากดเข้ามาตรงโฟลเดอร์แล้วเรามาเลือกตรงนี้ฟุบ แล้ว เราจะเห็นว่าโฟลเดอร์บนของมันเนี่ยก็คือเป็น C user แบบว่าฟุบ desktop ของเราของเราเป็น desktop อ่ะเราก็เลือกเป็น desktop ไป ตัวนี้คือมันเลือกให้อยู่แล้ว คือเรามาเช็คดู ดูอีกทีว่าใน full path ของเราเนี่ย มัน มันเหมือนกับโฟลเดอร์โปรเจกต์ของเราไหมตรงนี้ ถ้ามันเหมือนกันแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเค ทีนี้ อ่าอันนี้เป็น extra นิดนึงก็คือไม่ได้มีเขียนในสไลด์เนาะแต่ว่ามันจะเป็นการพูดเกี่ยวกับอ่า git ignore git ignore เนี่ยมันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่า ปกติแล้วเนี่ย ตอนที่เราสร้างโปรเจกต์ Unity ขึ้นมาเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีแบบโฟลเดอร์อะไรข้างในเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย แล้วมาดูขนาดของโฟลเดอร์ตัวนี้กัน อ่ะคือในนั้นตอนนี้มันอาจจะไม่ใหญ่มาก แต่ว่าคือก็น่าจะพอ get อยู่ว่าคือขนาดมันประมาณแบบเออตั้ง สองร้อยหก เมกะไบต์เนี่ย ถ้าเราจะแบบเซฟตัวเนี้ยทำ commit ตัวเนี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยคืออพื้นที่ในเครื่องของเราเนี่ยมันอาจจะเต็มก่อน พอเราอัปโหลดขึ้นไปบนคลาวด์เนี่ยมันอาจจะอัปโหลดช้าถ้าโปรเจกต์เราใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีไฟล์ต่างๆ ที่เราไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนซะด้วยซ้ำอย่างเช่นในตัวโฟลเดอร์ library log package พวกเนี้ยพวกเนี้ยเป็นโฟลเดอร์ที่ Unity จัดการทั้งหมดเลยอ่าดังนั้นคือเราไม่จำเป็นต้องอัปโหลดพวกนี้ขึ้นไปก็ได้ ดังนั้นมันเลยมีคอนเซปต์ที่เรียกว่า Git ignore ขึ้นมา Git ignore เนี่ยมันจะเป็นการบอกว่าอ่ะให้ Git เนี่ยมันมองข้ามการเปลี่ยนแปลงของไฟล์หรือโฟลเดอร์ไหนโฟลเดอร์หนึ่งที่เรากำหนดไว้เนาะซึ่งเราก็สามารถบอกให้ Git เนี่ยมัน ignore พวกโฟลเดอร์แบบ library log หรืออะไรพวกนี้ไปได้อ่ะปกติแล้วไอ้ตัว Git ignore เนี่ยคือเราต้องมาเขียนเองถูกไหมแต่ว่าในหน้าตรงนี้คือมันมี template ให้ดังนั้นคือเราก็แค่เลือก template Unity ของเราฟุบแค่นี้เนาะแล้วเรากดสร้างไปฟุบอ่ะโอเค พอสร้างขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันก็จะมีประมาณนี้ เราจะเห็นว่าฝั่งทางขวาเนี่ย ฝั่งทางขวาเนี่ยมันมีแค่ สามสิบ ไฟล์เอง ซึ่งถ้ามันมันไม่มี git ignore ขึ้นมาอ่ะสมมติว่าเราเข้าไปตรงเนี้ยในโฟลเดอร์โปรเจกต์ของเรา แล้วเราลองลบไอ้ตัวนี้ออกฟุบอ่ะแล้วเรามาเช็คกัน โหหมื่นไฟล์ <laughs> ไม่น่าไหวถูกป่ะเออ แล้วมันเป็นไฟล์ที่เราไม่ได้เปลี่ยนซะซ้ำดูดิ ไฟล์อะไรก็ไม่รู้ในชื่ออะไรไม่รู้ เยอะแยะ ดังนั้นคือเรามี git ignore ไว้เนี่ย ก็ดีสำหรับโปรเจกต์แบบนี้ อ่ะพอเรา add เข้ามาปุ๊บ โอ้ เรียบร้อย เหลือแค่ สามสิบ ไฟล์ทันที ในข้างใน git ignore ตรงนี้เนี่ย คือเราก็จะเห็นว่ามันก็เป็นพวกแบบเป็นตัวบ่งบอกว่าให้มัน ignore folder ไหนเนาะ ตัวนี้มันก็จะบอกว่า library อ่า temp อะไรประมาณนี้ ถ้าเราต้องการให้มัน ignore folder ไหนเพิ่มเนี่ย เรามาเพิ่มตรงนี้เองได้เนาะอ่ะแต่ว่าตรงนี้คือเราไม่ต้องเพิ่มอะไร แล้วก็โอเค ทีนี้คือมันก็จะเป็นไฟล์ในการสร้างโปรเจกต์ครั้งแรกของเราเนี่ย ที่มันยังไม่ได้มีการแบบ stage ยังไม่ได้มีการ commit ขึ้นไปเนี่ย เรากด stage ทั้งหมดเข้าไปก่อนอ่ะเราตั้งชื่อว่า project created อ่ะฟุบสร้างโปรเจกต์แล้วอ่ะเป็น commit ของเราปั๊บโอเค อ่ะเรามีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามี commit แรกแล้วเรียบร้อยเนาะตรงนี้ เราจะทำยังไงให้ commit ของเราเนี่ยอัปโหลดขึ้นไปบนคลาวด์เนาะก็วิธีก็คือเราไปตรง remote ตรงนี้อ่ะแถบด้านซ้ายตรงเนี้ย remote แล้วเรากดบวกฟุบอ่ะมันจะมีหน้าต่าง add remote ขึ้นมา ในหน้าที่นี้เราจะใช้เป็นบัญชี GitHub ของเราเนาะก็เราก็จะเลือกโอเค GitHub ของเรา แล้วก็ตั้งชื่อ repo ของเราฟุบ แล้วก็อาจจะใส่ description เข้าไปด้วยหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่อันนี้จะไม่ใส่กันแล้วกัน แล้วก็เลือกแบบเป็น public หรือ private ก็แล้วแต่เลย แล้วทีนี้ปุ๊บเราก็แค่กดสร้าง ปุ๊บ อ่ะ พอเรามากดดูใน GitHub เนี่ยคือมันก็ได้เห็นแล้วว่าโอเคโปรเจกต์ของเราอะขึ้นมาอยู่บนคลาวด์แล้วเรียบร้อยประมาณนี้ ทีนี้ อย่างต่อไปที่เราจะทำก็คือ เราเนี่ยอยากจะชวนเพื่อนอีกคนหนึ่งมาทำงานโปรเจกต์กับเราเนาะเราก็สามารถเพิ่มคนที่เข้ามาช่วยได้เนี่ย โดยไปที่ setting อันนี้ใน GitHub เนาะแล้วก็ไปที่ collaborator ตรงนี้ต้องใส่รหัสผ่านเข้าไปก่อนฟึบโอเค ก็ เราก็คือกด add people เข้ามา แล้วก็ชวนคนที่อยากจะเข้ามาร่วมโปรเจกต์เข้าไป แล้วก็โอเค เดี๋ยวเราจะชวนกล้าเข้ามาเนาะฟึบ add ไป ทีนี้มันจะส่งเข้าไปในอีเมลของกล้า ก็เดี๋ยวให้กล้ากดตอบรับมา แล้วกล้าก็จะได้เป็น collaborator แล้วกล้าก็จะได้สามารถเข้ามาทำงานโปรเจกต์กับเราได้เนาะประมาณนี้ เดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวส่งไมค์ไปให้กล้าก่อนนะครับ
โอเคครับ ก็ตัดมาทางหน้าจอของผมนะครับ ก็ตอนนี้ มาเฟียเชิญ collab มาแล้วคำเชิญก็จะเด้งเข้าอยู่ในเมลนะครับ ก็ทีนี้ก็ล็อกอินให้เรียบร้อยเนาะใน GitHub ของเราอ่ะเดี๋ยวผมล็อกอินก่อน ชึบชึบชึบ โอเคครับ เมื่อเราเข้ามาเสร็จแล้วเนาะก็กด accept ได้เลย ทีนี้พอเรายอมรับแล้วเนี่ย เราก็จะเป็นเหมือนกับส่วนหนึ่งในโปรเจกต์แล้ว เราก็สามารถจัดการไฟล์ในโปรเจกต์ทำนู่นทำนี่กับเพื่อนเราได้เลยครับ ทีนี้อ่ะ ต่อมาก็คือเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการโคลนโปรเจกต์ลงมาในเครื่องเรากัน ตอนนี้คือมาเฟียอัพขึ้นมาบน Git แล้วใช่ไหม test project เราอยากจะเอาโปรเจกต์นี้นะครับ มาทำงานในเครื่องเรา อย่างแรกผมจะสร้างไฟล์ก่อนแล้วกันครับ ก็เป็น Unity project folder สิ ไม่ใช่ไฟล์ สร้างโฟลเดอร์มาก่อน แล้วก็ ทีนี้ผมก็จะเข้าไปใน Git Kraken นะครับ เราก็สามารถกด clone repo ได้เลยเนาะตรงนี้ Git Kraken เนี่ยข้อดีคือเขาสามารถลิงก์กับ repo ใน GitHub ของเราได้เลยนะครับ อย่างอันนี้ก็คือเรากดมาที่ github dot com เนาะเราก็จะเห็นว่ามี test project ที่เราได้ยอมรับไปเมื่อกี้ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถโคลนลงมาได้เลย ซึ่งค่อนข้างง่ายมากก็เทียบกับ Git client ของตัวอื่นนะครับ อ่ะ ผมก็จะโคลนมาไว้ที่ ตัวที่เราสร้างมาเมื่อกี้นะครับ Unity Project เนาะ ชึบ อ่ะ clone repo เรียบร้อยครับ อันนี้ก็โคลนเสร็จแล้วเนาะ ค่อนข้างไว นี่เราก็จะได้ Git ที่มาเฟียได้ทำการ push ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ถ้ามาเช็คเนาะ มาเช็คในนี้ก็จะมีพวกไฟล์ต่างๆ ที่มาเฟียได้สร้าง Unity Project ไว้เรียบร้อยครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการโคลนโปรเจกต์จาก GitHub ลงมาเนาะ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองแก้ไขไฟล์เนาะในโปรเจกต์แล้วจะลองดูว่าในหน้าจอมาเฟียเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ทีนี้ผมจะเปิดตัว Unity Project ขึ้นมาก่อนแล้วกัน Open Project ชึบชึบโอเคครับ ตอนนี้ก็ผมได้เปิดตัว Project Unity ที่มาเฟียสร้างขึ้นมาแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาสร้างอะไรเล็กๆน้อยๆเข้าไปในโปรเจกต์ของเรากันก่อนนะครับ แต่ว่าอย่างแรกก็คือผมจะไปทำ branch แยกเนาะ อย่างเรื่อง branch ที่เราได้สอนกันไปในคลาสที่แล้วเนี่ย เพื่อที่เราจะได้แบบพัฒนาให้มันเป็นระบบแล้วก็ง่ายต่อการจัดการไฟล์ของเรา อย่างในตอนนี้ผมอาจจะอยากทำ player นะครับ ผมก็จะสร้าง branch player แยกออกมาก่อนนะครับ ก็ create branch เลยปุ๊บ อาจจะตั้งชื่อ branch ว่าเป็น player ก็ได้เนาะ ตอนนี้เราเช็คก่อนว่าเราอยู่ใน branch ไหน เราอยู่ใน branch player เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะแก้ไขไฟล์อะไรใน branch นี้ เราก็จะทำตัว player นั่นเอง ส่วนเนื้อหา Unity เนี่ย จริงๆแล้วทุกคนอาจจะไม่ต้องโฟกัสตรงนี้มากก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นการสาธิตให้ดูถึงวิธีการทำงานร่วมกันใน Git เฉยๆเนาะครับผม ตัว player เราเอาเป็นวงกลมแล้วกัน เป็น player นะครับโอเค ก็เดี๋ยวผมจะทำแลบเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะลองเขียนโค้ดแล้วก็ทำอะไรเล็กๆน้อยๆกับตัว player ของเราโอเคครับ ตอนนี้ก็ผมก็ทำตัว player เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวทีนี้อ่ะเราจะมาลอง push ไปให้มาเฟียเนี่ยทำในส่วนอื่นๆต่อกัน ซีนนี้ผมจะไม่เซฟเพราะว่าผมทำแค่ตัว player เนาะ เดี๋ยวจะให้มาเฟียไปทำเอ่อพวกฉากอะไรทีหลัง โอเคก็ไม่เซฟไป ชึบ ทีนี้ครับก็ใน GitKraken ก็ will change เหมือนเดิมที่ได้สอนไปคลาสที่แล้วเนาะทำการ stage ไฟล์ให้เรียบร้อย อาจจะตั้ง commit เป็น player created ก็ได้สร้าง player ชึบ ทีนี้นะครับ ถ้าเราจะทำการ push ขึ้นไปบน Git เนี่ย ก็คือใช้วิธีการเดียวกันเลยเนาะ เราก็สามารถกด push ได้เลย ตัว branch player เนี่ย ก็จะถูกส่งขึ้นไปใน remote อยู่ในขึ้นไปใน GitHub โดยอัตโนมัติเลยนะครับ อ่ะผมจะกด push ปุ๊บ เนี่ยเขาก็จะเอ่อเขาจะแจ้งเตือนว่าบน remote ของเราเนี่ย มันยังไม่มี branch player นะ เราจะสร้างเลยไหมก็ submit เลยครับ อ่ะ เรียบร้อย ตอนนี้ก็ push successfully แหละ เดี๋ยวจะตัดไปทางภาพของมาเฟียแล้วกันว่ามาเฟียเห็นอะไรบ้างในในขณะที่ผม push ขึ้นไปเนาะไปดูกัน
อยู่ดีก็มีมีพระเจ้าทรงโปรด มีคนสร้าง player ขึ้นมาให้ในโปรเจกต์ของผม ว้าว อะไรกันเนี่ย คือถ้าเกิดเรายังไม่ได้ pull ลงมาเนี่ย คือเราก็จะเห็นว่าในโฟลเดอร์เนี่ยมันก็เป็นโฟลเดอร์ก่อนหน้าที่กล้าจะเอาไปสร้าง player เนาะดังนั้นคือเรามาดูกันว่า โอเค เราน่ะอยู่ commit ที่ที่ สอง ตรงนี้เนาะเราไม่ได้ไปอยู่ commit อันล่าสุด ดังนั้นคือการที่เราจะไปอยู่ commit อันล่าสุดได้เนี่ย คือเราต้องกด pull ลงมาก่อนเนาะ อ่ะ ลองกด pull ดู ก็ในนี้คือมันก็จะจะบอกว่าให้เรา pull มาจาก branch ไหนเนาะ ตัวนี้คือเราก็เลือก branch ของเราไป แล้วก็กด submit เนาะอ่ะคือ pull มาตอนแรกเนี่ย เราจะเห็นว่า เอ้าทำทำไมมันยังไม่ move ขึ้นไปให้อะเพราะว่าด้วยความที่ว่า branch main ของเรากับ branch player เนี่ย มันอยู่คนละ branch กันเนาะ ถ้าเราต้องการที่จะไปดึง player ลงมาเนี่ย เราต้องดึง branch player เนี่ยลงมาด้วยโดยการเปลี่ยนจาก branch main ของเราเนี่ยไปเป็น branch player เนาะ ดังนั้นคือเรากดคลิกขวา ก็กดคลิกขวาแล้วมันจะมีคำว่า fast forward main to origin ทับ player ตัวนี้ฟุบอ่ะ เรียบร้อย เราก็จะเห็นว่าเราเนี่ย move ขึ้นไปอยู่ใน branch เดียวกัน ตำแหน่งเดียวกัน commit เดียวกันกับ player แล้วเนาะ อ่า เรียบร้อย เห็นว่ามันก็จะมีพวกอะไรต่างๆ เพิ่มเข้ามาแล้วแบบมีพวกสคริปต์อะไรต่างๆของ player อ่ะที่กล้าได้เขียนไว้ มี prefab ของ player เนาะดังนั้นคืออ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันว่าใช้งานได้หรือเปล่า ถ้าใช้งานไม่ได้จะได้ไปด่ากล้าอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน อ่าโอเค ก็ player ก็ใช้งานได้ตามปกติเนาะ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ ทีนี้อ่าสมมติว่าเราอยากจะมาทำต่อจากที่กล้าเขียนมาเนี่ยคือเราก็สร้าง branch ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็ได้ สมมติว่าเราจะเป็นคนที่แบบพวกวางแบบพวกแบบ obstacle ต่างๆ พวกแบบสิ่งกีดขวาง หรือว่าสร้าง map สร้างกำแพง หรืออะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะสร้าง branch ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเขียนว่าอ่า environment แล้วกัน อ่ะ ตอนนี้คือเรามาอยู่ที่ branch environment แล้ว ทีนี้เราก็แค่สร้างอะไรต่างๆขึ้นมา ให้มันเสร็จเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้างขึ้นมาเป็นเป็น sphere จะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะสร้างเป็นกำแพงแล้วกัน โอเค เดี๋ยวจะเร่งความเร็วตรงนี้ไปกันแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา โอเคก็เราก็สร้างกำแพงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะคือเราก็เห็นว่าโอเคมีกำแพงเรียบร้อยกันไม่ให้ player ตกเนาะก็เราจะสร้างแค่นี้กันก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะลอง push ไปให้กล้าดูกันอ่ะทีนี้คือเราก็ save scene ไว้เนาะเพราะว่าคืออ่าไอ้พวก object กำแพงที่เราสร้างไว้เนี่ยคือมันอยู่ใน scene อ่าคือก่อนหน้านี้ที่กล้าไม่ได้ save scene ไว้เพราะว่ากล้าทำแค่ player ไม่ได้ทำ scene เนาะอ่ะแต่เราก็คือได้ save scene ไปละเรียบร้อยฟุมีอะไรต่างๆ ก็ save ครบอ่ะถ้าเช็คแล้วว่าไม่มีอะไรแล้วก็ไปที่ Git ของเราเหมือนเดิม แล้วก็ทำเหมือนกล้าเลยก็ state all change ไปแล้วก็เขียนว่า scene created แบบนี้ก็ได้ อ่ะ อ่ะ environment อะไรเรียบร้อยฟุบทีนี้คือเราก็ push ขึ้นไปเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่า เออเรา push หรือยังไม่ push หรืออะไรประมาณนี้ ให้เรามาดูใน remote ของเรา remote ของเราเนี่ย คือเราจะเห็นว่ามันยังไม่มี branch environment เลยเนาะแปลว่าไอ้ตัว branch environment ของเราเนี่ย มันยังอยู่แค่ในเครื่องเรา ดังนั้นคือเราต้อง push ขึ้นไปเป็นการอัปโหลดขึ้นไปก่อน แล้วก็ push ปั๊บ อ่ะโอเคเราก็สร้าง environment ขึ้นมา อ่ะ โอเค แปลว่ามันขึ้นไปแล้ว ทีนี้เราก็มาดูกันว่า เออ ทางกล้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ แต่ว่าก็ถ้าสมมติว่า player เราสร้างเสร็จแล้วไม่มีอะไรให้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 ทำต่อแล้วเนี่ย เราก็อาจจะทำได้ สอง วิธีคือเรา merge เข้ามารวมอยู่กับ main เลยก็ได้ หรือเราอาจจะลบ branch player ไปเลยเนาะ ซึ่งเราก็กดตรงนี้แล้วก็กดอ่า delete branch ได้ แต่ว่าการ delete branch ตรงนี้ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังหน่อย เพราะว่าคือถ้างั้นคือพวก commit ต่างๆ ที่อยู่ใน branch นั้นอ่ะ มันจะหายเกลี้ยงหมดเลย ดังนั้นคือก็ต้องเช็คให้ดีว่าไอ้ branch นั้นเราเราน่าจะกลับมาใช้อยู่หรือเปล่า อะไรประมาณนั้น ก็เพื่อความมั่นใจก็เช็คดูอีกทีกันแล้วกันเนาะอ่ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวส่งไมค์ให้กล้าเลยก็แล้วกัน โอเคครับ
โอเคครับ ตัดมาที่จอของผมเนาะก็มาเฟีย push ขึ้นมาแล้ว ผมก็เห็นตัว branch environment แล้วนะครับ เหมือนเดิมเนาะเพราะว่าตอนนี้คือ local เราเนี่ยยังไม่มี branch environment เลยก็ไปทำการ pull ลงมาก่อนเนาะก็ทำการ double click ไปที่ environment ใน remote ได้เลยนะครับ เผื่อใครไม่เข้าใจเนาะก็คือ local เนี่ยคือบนเครื่องเราส่วน remote ก็คือบน cloud บนบน GitHub อะเนาะนะครับ ทีนี้ผมทำการ pull ลงมาแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ branch environment เรามาเช็คกันดีกว่าว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง อ่ะ พอเปลี่ยนเสร็จ Unity ก็แจ้งให้ reload เลย อ่ะ ผมก็ reload นี่เราก็จะได้ scene แล้วก็สิ่งต่างๆที่มาเฟียสร้างไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวลอง test ดูว่าเล่นได้หรือเปล่า ถ้าได้ได้แล้วเนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ตัวเจ้า Git เบื้องต้นแล้วกัน ก็ทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการ merge ต่อแล้วกัน อย่างสมมติว่าตอนนี้อ่ะสมมติว่าตัวเกมของผมในฉากในอะไรพวกนี้เสร็จแล้วฉากหนึ่ง ผมก็อยากจะ merge มันเข้าไปใน main เนาะ ปกติแล้ว branch main เนี่ยครับจะเป็นเหมือนหัวใจของโปรเจกต์เรา เราก็จะแตก branch อื่นๆออกไปเพื่อไปพัฒนาระบบต่างๆ พอเสร็จแล้วเราก็จะ merge กลับเข้ามาใน main อะไรประมาณนี้นะครับ หลักการทำงาน อย่างนี้คือเรารู้ว่า environment เนี่ยเราเสร็จแล้วถูกไหม เราก็จะ merge มันเข้า main ทีนี้ผมจะย้ายไป main ก่อนแล้วกันเนาะ ก็จะเห็นว่า main เรายังอยู่ที่ตรงนี้อยู่เลยเนาะ ยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย ทีนี้วิธีการ merge ก็อย่างที่ได้สอนไปในคราวก่อนนะครับ เราก็ทำการคลิก คลิกขวาใน branch ที่เราอยาก merge เนาะ เราก็ไปในหัวข้อเนี่ย merge environment into main เนาะ ทีนี้พอ merge เสร็จอ่าไม่เกิด conflict อะไร เพราะว่าผมกับมาเฟียแยกระบบการทำเนาะ มันเลยไม่ได้ไปทับตรงไหนกัน merge เสร็จเรียบร้อย เราก็มาเช็คความเรียบร้อยในในใน Unity ก่อนเนาะว่าโอเค ทุกอย่างโอเคไหม อย่างนี้คือมันมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ push ขึ้นไปเลย เราจะเห็นว่าเนี่ย branch environment ก็ทำการเชื่อมกับ main เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมก็จะ push ขึ้นไปปุ๊บ main ของเราก็จะถูกอัปเดตมาเป็นเวอร์ชันที่เรา merge กันแล้ว ทีนี้ถ้าสมมติว่าพวก branch ที่เราทำเสร็จไปแล้วเนี่ย สมมติว่าเราไม่ได้ใช้แล้ว player กับ environment เพื่อไม่ให้มันรกเครื่องเรานะครับ เราก็สามารถลบตัว branch นี้ทิ้งได้เนาะในใน local ของเรา มันก็จะสะอาดตามากขึ้น delete อ่ะผมก็จะเหลือแค่ main แล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์คร่าวๆในการใช้ Git ทำงานร่วมกับคนอื่นนะครับ โอเคครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าพวก branch ในรีโมทเราเนี่ย มันจะไม่ได้ย้อนกลับมาใช้แล้วนะครับ เราก็สามารถลบมันทิ้งได้เพื่อเป็นการประหยัดพื้นที่เนาะสำหรับโปรเจกต์ของเรา อย่างถ้าสมมติผมคิดว่า environment ไม่ได้ใช้แล้ว ผมก็สามารถคลิกที่ตัว remote นะครับ branch ในรีโมทแล้วก็ลบมันทิ้งได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราลบไปแล้วเราจะไม่สามารถย้อนกลับมาแบบเป็นจุด checkpoint ได้อีกแล้วนะครับ เพราะว่าในคลาวด์มันถูกลบเนาะ ถ้าจะลบก็คุยกับทีมดีๆหรือว่าลองไตร่ตรองดีๆว่าเราอาจจะไม่ได้ จะได้ใช้มันอยู่หรือเปล่า หรือว่าไม่ได้ใช้แล้ว ถ้าไม่ใช้แล้วก็ลบทิ้งไปได้เลยครับเนาะอันนี้คือไม่ได้ใช้แล้ว ผมก็สามารถลบได้เลย ทีนี้ player ก็เหมือนกันอาจจะไม่ได้ใช้แล้ว สมมติว่าโปรเจกต์ผมเสร็จแล้วอ่ะผมไม่ได้ใช้แล้วก็ลบทิ้งไปเลยเนาะเราไม่ได้จะกลับมาแก้ player แหละอ่ะก็จะเป็นการประหยัดเนื้อที่ให้กับตัวโปรเจกต์เรานะครับผม ทีนี้นะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวเราลบตัว branch environment ไปแล้วนี่ player ก็ลบไปแล้วทั้งในเครื่องทั้งในรีโมทเลย แล้วไอ้สองตรงนี้ ที่เราเคยทำเอาไว้ทำไมมันยังอยู่เนาะคืออที่มันยังอยู่เนี่ยเพราะว่าเราทำการ merge เข้ามาใน main เนาะมันเลยเซฟเป็น commit แต่ว่าตรงเนี้ยมันไม่นับว่าเป็น branch เนาะเป็นเหมือน commit ที่ทำให้เกิด main ตรงนี้เฉยๆนะครับ แต่สมมุติว่าถ้าเราไม่ได้ไป merge กับ branch อะไรเลยล่ะ เดี๋ยวจะยกเคสตัวอย่างให้ดู สมมุติว่าผมจะสร้าง branch ใหม่ขึ้นมานะครับชื่อว่าเป็น test ละกัน test branch ซึ่งใน branch นี้ผมจะทำการแก้ไขชื่อ player เนาะอาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อมั่วๆซั่วๆ save scene ทีนี้เราลองไป commit กัน ตั้งชื่อว่า test เลยนะครับ ง่ายดี ตอนนี้ผมก็ทำการ commit ขึ้นมาใน branch test ละ ผมจะลอง push ขึ้นไปดูนะ push เข้าไปใน GitHub ดูนะครับอ่ะทีนี้ก็คือ test เนี่ยถูก push ขึ้นไปแล้วเนาะในรีโมทก็อยู่ในเครื่องเราก็อยู่ ทีนี้ถ้าสมมติว่าผมลบ ผมลบ branch test ที่ไม่ได้ทำการ merge อะไรเลยเนี่ย เราเห็นว่ามันมี commit อยู่ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้ merge กับ branch ไหนเลยเนาะเป็น commit ลอยๆ ถ้าเราลบ branch ทิ้งอ่าลองลบในเครื่องนะครับปุ๊บในเครื่องเราหายไปแล้ว แต่ว่าที่ยังอยู่ตรงนี้คือของรีโมทและถ้าเราลบในรีโมทอีกล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นอ่ะนี่ครับก็คือเขาก็จะถูกลบหายออกไปเลยเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะลบ branch อะไรในรีโมทเนี่ย เราต้องดูดีๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นกรณีตัวอย่างที่เรายกให้ดูนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นตัวอย่างของการใช้ Git ในการทำงานร่วมกันเนาะซึ่งจริงๆแล้ว Git มันไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานแบบ Unity ก็ได้ แต่ว่าเพียงแค่ส่วนใหญ่ที่ดูคลิปนี้ก็อาจจะมาทาง way เกมกันนะเนาะก็เลยยกตัวอย่าง Unity ให้ดูกันนะครับ โอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็เป็นช่องทางติดต่อกับพวกเราสองคนนะครับ อันนี้เป็น Discord ผมเนาะแล้วก็ทางขวาเป็น Discord Mafia แล้วอันนี้ก็เหมือนเดิมเป็น คิว อาร์ Code ของกลุ่ม GHD นะครับ กลุ่มที่รวบรวมคนที่สนใจในเรื่องของการทำเกมเอาไว้นะครับผม ก็ถ้าใครมีปัญหาอะไรสามารถติดต่อสอบถามมาได้เนาะเกี่ยวกับการใช้ Git แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะฝึกก็อาจจะลองหา partner มาสักคนเหมือนผมกับมาเฟียเนี่ยก็ลองฝึกการใช้ Git ดูนะครับ จะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะก็สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันในคลาสหน้าครับบ๊ายบายครับแดนมาเฟียบ๊ายบายหน่อยเร็ว
บ๊ายบายครับ
อู้ บ๊ายบายครับผม